อิทธิบาท ออ่างสระอิทอทหาร ทอทงสระอิบอใบไม้สระอาทอทหาร อ่านว่าอิทธิบาท แปลว่า ทางแห่งความสำเร็จ หรือเท้าแห่งความสำเร็จ หรือฐานแห่งความสำเร็จ ถ้าเราใช้อิทธิบาท ทำอะไร รับรองว่า จะประสบความสำเร็จ ใช้เต็มที่ก็สำเร็จเต็มที่ อิทธิบาทข้อที่หนึ่งก็คือ ฉันทะความพอใจที่จะทำสิ่งนั้น เช่นพอใจที่จะเรียน ก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนเป็นเบื้องต้นเป็นความรักความศรัทธา มันจะก่อให้เกิดความมุ่งมั่น ข้อที่สองตามมาก็คือ วิริยะ วิริยะนั้นแปลว่าความเพียรความพยายามความบักบั่น ความมุ่งมั่น ความกล้าหาญที่จะ ลุยไปข้างหน้า ไม่ท้อแท้ไม่หดหู่ ดำเนินไป อย่างเข้มข้นและจริงจัง ไม่กลัว แต่จะมุ่งไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จเรียกว่ากล้าหาญ เพียรพยายามไปด้วยความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว เป็นนักเรียนที่เรียนอย่าง ใช้ความเพียรพยายามอย่างความบักบั่นกล้าหาญเนี่ย ประสบความสำเร็จ จะขอจบชั้นไหนก็ได้ แม้ปัญญาจะไม่เลอเลิศ ก็ใช้ความเพียรพยายาม สู่ความสำเร็จได้ ข้อที่สามคือจิตตะเอาใจใส่ เอาใจใส่ดูแลไม่ทอดทิ้งธุระอนิคิตะทุโรไม่ทอดทิ้งธุระ นำธุระไป ทำให้มันต่อเนื่องให้เป็นปกติ ตราบใดที่ยังไม่สำเร็จก็จะคอยดูแลตรวจสอบอยู่ตลอด ผิดพลาดแก้ไขได้ และข้อที่สี่คือ วิมังสา วิมังสาแปลว่าใช้พิจารณาตรวจสอบไตร่ตรองให้ดี แก้ปัญหาให้เป็นแก้ปัญหาให้ถูกจุด นี่แหละคืออิทธิบาท บาทแห่งความสำเร็จ ฐานแห่งความสำเร็จ เท้าที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ อิทธิแปลว่าความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ที่หวังความสำเร็จนะ ในด้านใดๆก็ตาม ประสบความสำเร็จได้ แน่นอน สิ่งนั้นจะยากสักปานใด ก็ไม่เหลือวิสัยของคนที่ใช้อิทธิบาท พระพุทธองค์ยังตรัสบอกไว้ว่า ผู้ที่เจริญอิทธิบาทเต็มที่จะต่ออายุได้ก็ได้อีกกัปหนึ่งด้วยซ้ำไป คือ สี่สิบ ปี เช่นร้อยเนี่ยก็อยู่ร้อยสี่สิบเลยเลยนะ ลองดูนะ